สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่จังหวัดราชบุรี 2 วัน 1 คืนกันค่ะ จะมีที่เที่ยวที่ไหนบ้างนั้นตามมาชมพร้อมๆกันเลยจ้า สถานที่แรกที่เราจะพาทุกคนไปในวันนี้นะคะ ก็คือณสัทธาอุทยานไทยค่ะ ที่นี่นะคะตั้งอยู่อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรีนี่เองค่ะ พอขับรถเข้ามานะคะ ทุกคนจะเห็นได้เลยว่ามีที่จอดรถเยอะมากเลยค่ะ สามารถเลือกจอดกันได้เลยว่าจะจอดตรงไหน จอดรถเสร็จเราก็เข้าไปชมข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ พอเดินเข้ามานะคะ ด้านหน้าที่เราเห็นนะคะ ก็จะมีร้านอาหาร ส่วนด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นทางเข้าไปซื้อตั๋วค่ะ เดินผ่านประตูนี้เข้าไปนะคะ ที่ซื้อตั๋วจะอยู่ด้านขวามือค่ะ นี่เลยค่ะ ที่ซื้อตั๋วตามป้ายเลย ราคาตั๋วนะคะของคนไทยผู้ใหญ่ 200 บาท เด็ก 100 บาทค่ะ ถ้าเป็นต่างชาตินะคะ ผู้ใหญ่ 400 บาท เด็ก 200 บาทค่ะ ซื้อตั๋วเสร็จนะคะ ก็จะได้ตั๋วประมาณนี้เลยค่ะเราไปเที่ยวในวันแม่แห่งชาตินะคะ
อันนี้
ก็เลยได้ส่วนลด พอเดินตามทางเข้ามานะคะ ทุกคนเราก็จะเห็นเป็นร้านเช่าชุดไทยร้านนี้เลยค่ะ มีโอกาสได้มาเที่ยวทั้งทีจะพลาดได้ไง เราไปเช่าชุดไทยใส่เที่ยวกันดีกว่าค่ะ ชุดไทยร้านนี้นะคะ ก็มีหลากหลายแบบให้เลือกมากเลยราคาจะเริ่มต้นที่
เลย
300 บาทนะคะ มีเครื่องประดับให้ด้วย ใครมาเป็นครอบครัวก็สามารถเช่าใส่เป็นครอบครัวได้เลยค่ะ ส่วน prop อื่นๆ ใครอยากเช่าอะไรก็สามารถเช่าเพิ่มได้นะ แต่งตัวเสร็จก็เข้าไปชมข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ จุดแรกนะคะที่เข้ามาก็จะเจอเลยนะคะ เป็นจุดที่ชื่อว่ามหาราชกษัตตา ก็จะเป็นลานพระบรมราชานุสรณ์นะคะของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ค่ะ ของ
พระเจ้าตากสินมหาราช พระปิยมหาราชค่ะ ในช่วงที่เราไปนี้นะคะ เป็นช่วงจัดแสดงเทศกาลดอกไม้พอดีค่ะ ที่จัดขึ้นตั้งแต่ 12 เมษายนถึง 12 สิงหานะคะเลยจะมีดอกไม้ประดับแต่ละโซน
ก็
และมีผีเสื้อประดับแต่ละโซนแบบนี้ด้วยค่ะถ้าใครพลาดเทศกาลนี้ไปนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องเสียดายกันเลยค่ะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็จะมีการจัดแสดงเป็นงานประดับไฟค่ะ มาต่อที่จุดถัดมากันเลยค่ะ
ค่ะ
จุดนี้นะคะมีชื่อว่าณสัทธานุสรณ์เป็นอาคาร2ชั้นนะคะ ที่มีการจัดแสดงหุ่นขี้ผึ้งของบุคคลต่างๆ ที่ถือได้ว่าเป็นต้นแบบคนดีของไทยนะคะ มีจัดแสดงให้ชมหลายท่านเลยนะคะ ระหว่างการเดินชมนะคะ ถ้าใครอยากทราบเกียรติประวัติของบุคคลท่านไหนนะคะ ก็จะสามารถสแกน QR code ที่ติดอยู่กับป้ายชื่อของแต่ละท่านอ่านได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นหุ่นขี้ผึ้งของบุคคลส่วนหนึ่งนะคะ ที่เราได้ถ่ายมาให้ทุกท่านได้ชมด้วยกัน แอบกระซิบบอกนิดนึงนะคะ ว่าที่เราเห็นไปพร้อมๆกันนี้ เป็นเพียงแค่ตัวอย่างส่วนหนึ่งของชั้นหนึ่งเองนะคะ แต่ยังพอเดินไหวนะคะ เพราะทั้งอาคารก็ติดแอร์ด้วยค่ะ ในส่วนของชั้น2นะคะ พอดีเราเห็นว่าทางอุทยานนะคะ ได้ติดป้ายขอความร่วมมือค่ะ ว่างดถ่ายวิดีโอและรูปภาพ เราก็เลยไม่ได้ถ่ายมา แอบบอกใบ้นิดนึงนะคะ ว่าเป็นการจัดแสดงหุ่นขี้ผึ้งของสมเด็จย่านะคะ ในอิริยาบถต่างๆ พอเดินชมเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปจุดถัดไปกันเลยค่ะ จุดนี้นะคะก็จะมีชื่อว่าณศรัทธาปฏิมา3สมัยนะคะ ก็จะเป็นการแสดงประติมากรรมพระพุทธรูป3สมัยนะคะ ก็จะมีเป็นสมัยสุโขทัยนะคะ เชียงแสน แล้วก็อู่ทองอยุธยานะคะ พระพุทธรูปที่จัดแสดงนะคะ ก็จะขนาดเท่าของจริงเลยค่ะ สำหรับในโบสถ์นะคะ ก็จะมีการฉายแสดงเล่าเรื่องการเดินทางของพระพุทธรูปสู่ประเทศไทยนะคะ ส่วนรอบฉายนะคะ ก็จะมีตั้งแต่9โมงเช้าเลยค่ะ เวลาห่างกันรอบละ 15 นาที ไปต่อที่จุดถัดไปเลยค่ะ จุดนี้นะคะ ชื่อว่าถ้ำพุทธชาดก จุดนี้นะคะ ก็จะมีเป็นการฉายเล่าเรื่องขององคุลิมานนะคะ ภายในถ้ำด้วยค่ะ พอเดินผ่านถ้ำไปนะคะ ตรงด้านหลังถ้ำนะคะ ก็มีการประดับดอกไม้แบบนี้เลย ข้างๆกันนะคะ ก็จะเป็นบ้านน้ำสมุนไพรค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีที่นั่งพักให้หายเหนื่อยก่อน และมีเครื่องดื่มสมุนไพรต่างๆ ให้เลือกซื้อชิมด้วยค่ะ จุดถัดมานะคะก็จะเป็นอริยศรัทธาค่ะ จุดนี้นะคะเราก็ไม่ได้เดินชมทุกอย่างนะคะ เนื่องจากเวลาของเรามีจำกัดค่ะ เรานะคะก็เลยเลือกที่จะเดินไปจุดถัดไปค่ะ นั่นก็คือศรัทธาถิ่นเรือนไทยนะคะ พอเดินมาถึงนะคะ ก็จะเห็นว่าใต้ถุนเรือนไทยนะคะ ก็จะมีคุณลุงคุณป้ามาขายขนม แล้วก็จะมีเป็นผ้ามัดย้อม แล้วก็ของแฮนด์เมดต่างๆด้วยค่ะ เดินซื้อของกันเสร็จแล้วขึ้นไปดูบนเรือนไทยกันเลยดีกว่าค่ะ พอเราเดินขึ้นมาบนเรือนไทยนะคะ ก็จะมีการจัดแสดงวิถีความเป็นอยู่ของผู้คนสมัยแต่ก่อนนะคะ ถ้าใครแต่งชุดไทยมานะคะ จุดนี้ก็จะเหมาะมากๆเลยค่ะ กับการถ่ายรูปย้อนยุคกัน เป็นไงบ้างคะ เราพอจะเป็นแม่หญิงการะเกดได้หรือเปล่า จุดถัดไปนะคะ เราก็จะไปที่ลานพิรมค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีเป็นน้ำตกให้นั่งพักรับลมเย็นๆได้เลยนะคะ ส่วนใครอยากจะดื่มน้ำเย็นๆหรือจิบกาแฟนะคะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะมีเป็นร้านกาแฟด้วยค่ะ ไปต่อที่จุดสุดท้ายกันค่ะ จุดสุดท้ายนี่นะคะ ก็มีชื่อว่าลานอวโลสัทธานะคะ ก็จะเป็นลานแสดงพระโพธิสัตว์ ปางมหาราชลีลานะคะ ซึ่งได้มีการจำลองมาจากราชวงศ์สองของประเทศจีนนะคะ หลังจากเที่ยวที่ณสัทธาอุทยานไทยเสร็จนะคะ เราก็ไปเที่ยวที่ถัดไปกันเลยค่ะ สถานที่ที่2ที่เราไปในวันนี้นะคะ นั่นก็คือวัดถ้ำน้ำค่ะ พอเข้ามาถึงวัดนะคะ ก็หาที่จอดรถกันได้เลย ก่อนเข้าไปในถ้ำนะคะ ใครอยากได้ดอกไม้ธูปเทียนก็สามารถรับที่จุดนี้ก่อนเข้าไปได้เลยค่ะ พอเดินเข้ามานะคะ บริเวณก่อนเข้าถ้ำนะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปให้เราได้สักการะก่อนเข้าถ้ำเหมือนกันค่ะ นี่เลยถึงทางเข้าแล้ว พอเดินเข้ามาภายในถ้ำนะคะ ก็จะมีทางเดินให้เดินไปยังจุดต่างๆได้ค่ะ ซึ่งในถ้ำนะคะ ก็จะมีการประดับไฟด้วย ถือว่าสะดวกมากๆเลยค่ะในการเดิน ก็จะเห็นนะคะว่าด้านหน้ามีการลอยเทียนประจำวันเกิดด้วย เราก็เลยจะขอร่วมทำบุญลอยเทียนนิดนึงนะคะ ลอยเสร็จเราไปเดินชมจุดต่างๆกันดีกว่าค่ะ ซึ่งในที่นี่นะคะก็จัดโซนหลายโซนมากเลยค่ะ ทั้งพระปางไสยญาติ พระประจำวัน ปู่ดำศักดิ์สิทธิ์ พญานาคด้วยค่ะ ระหว่างทางเดินนะคะ ก็จะมีการประดับไฟ ประดับอุโมงค์ไฟสวยมากเลยค่ะ ใครผ่านมาทางนี้นะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาชมความงามของถ้ำได้นะคะ นอกจากจะได้ทำบุญแล้ว ก็ยังได้ชมธรรมชาติความงามของหินงอกหินย้อยด้วยนะคะ ถ้าใครมาช่วงวันหยุดเหมือนเรานะคะ คนก็จะเยอะประมาณนี้เลยค่ะ แต่ก็ถือว่าไม่ได้แออัดนะคะ อยากขอแนะนำนิดนึงนะคะ ตรงบริเวณทางเข้าวัดค่ะ จะมีน้องลิงเยอะมาก ก็อยากให้ทุกคนขับรถระมัดระวังด้วยนะคะ และจะมีจุดที่สามารถซื้ออาหารให้น้องลิงได้ด้วยค่ะ จากวัดถ้ำน้ำนะคะ เราขับรถมาประมาณ 7 กิโลเมตร เราก็ได้มาแวะที่ The White Space ค่ะ ก็จะเป็นคาเฟ่โทนสีขาวนะคะ สไตล์มินิมอลน่ารักน่ารักที่ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนา แล้วก็เห็นวิวภูเขาด้วยนะ ที่คาเฟ่นะคะก็จะมีเป็นเมนูเครื่องดื่มกาแฟของทานเล่น มีเป็นเค้กแล้วก็มีพิซซ่าด้วยนะคะ ส่วนที่นั่งนะคะก็สามารถเลือกนั่งได้ทั้งด้านในที่เป็นห้องแอร์นะคะ แล้วก็มีโต๊ะด้านนอกด้วยค่ะ วันที่เราไปนะคะ คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ สามารถเลือกมุมถ่ายรูปได้เลย ที่นี่มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากๆเลยค่ะ
แต่ละมุมนะคะก็จะแตกต่างกันไปบางมุมเห็นวิวภูเขาแล้วก็แม่น้ำแบบนี้นะคะ
แต่ส่วนมากนะคะ แต่ละโซนก็จะแต่งเป็นสีขาว วิวตรงนี้นะคะ แอบเสียดายนิดนึงที่ยังไม่ได้ปลูกข้าวนะคะ ซึ่งเดินออกไปก็จะเป็นทุ่งข้าวสีเขียว แล้วก็มีเห็นวิวภูเขานะคะ ทางเข้านะคะก็จะเป็นแบบนี้ไม่ต้องแปลกใจเข้ามาแค่
ค่ะ
200 เมตรเอง จากคาเฟ่นะคะ เราก็ขอไปแวะที่อุทยานหินเขางูค่ะ เรามาถึงที่นี่นะคะ ประมาณ 4 โมงเย็นแล้วค่ะ คนก็จะเยอะๆหน่อย แต่ก็ถือว่าโอเคนะคะ ตอนเย็นอากาศดีค่ะ ไม่ร้อนเลย ถ้ามากับเพื่อนนะคะ ก็คงเหมาะมากๆเลยค่ะ ที่จะมาปิกนิกที่นี่ เราเห็นว่าที่นี่มีเรือปั่นด้วยนะคะ ทุกคน แต่ก็ไม่ได้ไปถามราคาค่ะ เพราะว่าเดินไปสักพักหนึ่งฝนตกค่ะ เรามาถึงบริเวณนี้พอดีเลย ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้ว ทีแรกนะคะ ก็อยากเดินขึ้นไปจุดชมวิวอยู่นะคะ แต่ก็กลัวว่าฝนจะไม่หยุดเอา ก็เลยได้รีบกลับกันเลยค่ะ บรรยากาศตอนฝนโปรยๆแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ หลังจากเราถ่ายตรงนี้ฝนก็ตกแรงเลยค่ะ เราก็เลยได้เดินทางไปที่พักนะคะ ชื่อ Bee Garden สวนผึ้งค่ะ ห้องพักนะคะ ก็กว้างขวางดีค่ะ มีทีวี มีตู้เย็นนะคะ แล้วก็เป็นตู้เสื้อผ้าให้แขวนผ้าได้ด้วย มีกาแฟให้ชงได้ด้วยค่ะ แล้วก็มีน้ำให้2ขวด ห้องน้ำนะคะ ก็จะมีเครื่องปรับน้ำอุ่นด้วย ก็ถือว่าคุ้มนะคะ ในราคา 600 บาท ตกเย็นนะคะ ก็พลาดไม่ได้เลยที่จะไปกินหมูกระทะ เราก็ได้ไปกินที่ร้านวีนัทหมูกระทะหมูจุ่มสวนผึ้งนะคะ ราคาหมูกระทะนะคะ เริ่มต้นที่ชุดละ 150 บาทค่ะ ส่วนใครจะเพิ่มปลาอย่างเรานะคะ ก็เพิ่มได้นะคะ ถาดละ 20 บาทเอง ร้านนะคะก็จะหาไม่ยากเลยค่ะ อยู่ริมถนนเลย มีที่จอดรถด้วย จะซื้อกลับบ้านหรือว่าทานที่ร้านก็ได้นะคะสำหรับใครที่มานั่งกินคนเดียวอย่างเรานะคะ ไม่เหงาแน่นอนค่ะ เพราะว่าจะมีพนักงานเหมียวเหมียวแบบนี้บริการด้วย ส่วนน้ำจิ้มนะคะมีให้แบบเดียวค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็ขอตัวไปกินหมูกระทะ แล้วก็หลังกินเสร็จก็กลับไปพักผ่อนเพื่อเดินทางพรุ่งนี้ต่อกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 2 นะคะ เราก็ออกจากห้องพักประมาณ 7:30ค่ะ เพราะว่าเราตั้งใจว่าเราจะไปตลาดโอ๊ะป่อยจริงแล้วจากที่พักเราเดินทางมาแค่
ความ
15 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ แต่ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ รถติดหนักมาก เราก็รอประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ไม่มีที่จอดรถเลยค่ะ เราก็เลยเปลี่ยนไปที่ Oliva View The Cafe นะคะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นทั้งคาเฟ่ร้านอาหาร แล้วก็มีที่พักด้วยนะคะ ส่วนที่นั่งนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งในห้องแอร์นะคะ แล้วก็ด้านนอก ราคาของเค้กนะคะ แล้วก็ขนมก็จะราคาตามป้ายเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆข้างนอกกันเลยดีกว่าค่ะ ที่นั่งด้านนอกนะคะ เยอะมากเลยค่ะ แต่ในช่วงกลางวันอากาศก็จะร้อนนิดนึง นี่นะคะก็จะเป็นวิวที่มองจากบนคาเฟ่นะคะ สวยมากเลยค่ะ สามารถมองเห็นวิวได้ 360 องศาเลย ตรงนี้นะคะก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ค่ะ มีลมพัดเย็นๆ ถ้ามาทานอาหารในช่วงค่ำนะคะ ก็น่าจะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะสำหรับน้องๆเด็กๆนะคะ ก็มีชิงช้าให้เล่นด้วย ถ่ายรูปชมวิวเสร็จสรรพนะคะ เราก็ขอไปที่ถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ ที่เที่ยวที่ถัดไปนะคะ เราก็ได้มาที่บ้านหอมเทียนค่ะ ก่อนเข้าไปนะคะ ก็จะมีการเก็บค่าเข้าชมนะคะ คนละ 60 บาทค่ะ แต่ตอนกลับนะคะ สามารถแลกเป็นเทียนกลับได้ด้วยค่ะ พอเดินเข้ามานะคะ ก็จะเห็นได้เลยค่ะว่า ที่นี่จะตกแต่งเป็นสไตล์ย้อนยุคหน่อยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกที่หนึ่งเลยค่ะ ที่มีมุมให้ถ่ายรูปหลายๆมุมด้วย ด้านในนะคะ ก็จะมีที่ให้ทำเทียนได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะขอเดินขึ้นไปดูจุดชมวิวด้านบนกันนะคะ ด้านบนนะคะ ตรงจุดชมวิวนะคะ ก็จะมีทั้งร้านขายอาหารนะคะ ร้านขายกาแฟเครื่องดื่มต่างๆ ให้เราได้เลือกซื้อกันด้วยค่ะ นี่นะคะเราก็มาถึงตรงร้านกาแฟแล้ว เดี๋ยวเราขอเดินออกไปดูจุดชมวิวนะคะ ที่เป็นสะพานไม้ไผ่แบบนี้ค่ะ วิวก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะขอแวะกินอาหารเที่ยงที่นี่นะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ ที่สามารถมองเห็นวิวได้แบบนี้เลย สามารถเลือกที่นั่งได้เลยค่ะ ว่าจะนั่งห้อยขาชมวิวแบบนี้ หรือว่าจะนั่งด้านในก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็ขอนั่งกินก๋วยเตี๋ยวชมวิวแบบนี้ก่อนนะคะ แต่ก็ขอตินิดนึงนะคะ ว่าที่นี่ราคาอาหารค่อนข้างสูงเลยค่ะ กินเสร็จแล้วหาเดินชมร้านขายของต่างๆกันค่ะ แล้วก็ตอนกลับอย่าลืมแลกเทียนกลับด้วยนะคะ เหมือนของเราแบบนี้เลย ก่อนกลับกรุงเทพนะคะ เราก็จะไปแวะกันอีกที่หนึ่งค่ะ นั่นก็คือองค์พระปฐมเจดีย์นี่เองสำหรับเรานะคะ เราเพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรก ก็เลยจะขอเดินชมรอบๆ องค์พระปฐมเจดีย์ก่อนนะคะ แต่เรานะคะก็ไม่ได้เดินรอบๆนะคะ เดินมาได้แค่ฝั่งเดียวเอง เนื่องจากอากาศร้อนมาก ก็เลยจะเก็บบรรยากาศมาได้ประมาณนี้เลยค่ะ เรานะคะก็จะขอปิดทริปเที่ยวราชบุรี 2 วัน 1 คืนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ครั้งหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหน ฝากติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ